เก็บผักปลอดสารพิษ ทรัพยากรที่อนุรักษ์ของสวนสองมือเรา สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเกษตรสุขใจดนัย Channel ทำเกษตรอย่างมีความสุขครับ วันนี้ผมจะนำท่านผู้ชมไปดูยายเก็บผักรอบๆสวนของเรา ตามไปดูเลยครับ เก็บผักอะไรก่อนดียาย ตอนนี้ยายกำลังเก็บผักชะอมนะครับ สำหรับผักชะอมนี่เราก็จะปลูกเอาไว้ ข้างๆรั้วนะครับ รอบๆสวนนะครับ ก็ปลูกไว้เยอะเหมือนกัน เจอผักหวานก็เก็บผักหวานอีกนิดหนึ่ง <laughs> เอาผักหวานไปแกงครับ ผักหวานที่สวนนี่จะ แตกตลอดครับได้กินตลอด ผักชะอมนี่ก็เป็นผักที่เราไม่ต้องใช้สารเคมีอะไรนะครับ เราปลูกแบบธรรมชาติใช้ปุ๋ยคอก แล้วก็ไม่ต้องฉีดพ่นยาอะไรนะครับ ตรงนี้เราก็จะปลูกต้นแคนะครับ ไว้เป็นพืชพี่เลี้ยง แล้วก็จะมีชะอมนะครับ ลดหลั่นระดับความสูงลงมาเพื่อเป็นพี่เลี้ยงให้กับผักหวานนะครับ
กำลังแตก
ตอนนี้ผักหวานที่เรา หยอดเม็ดเอาไว้นะครับ ปีนี้นะครับนี่แตกออกมาแล้วครับ แตกออกมาแล้วครับ เฉพาะพื้นที่ตรงนี้นะครับ เราก็จะมี พืชผักหลายสายพันธุ์นะครับ มีทั้งมะละกอมีทั้งข่า มีทั้ง ผักหวานนะครับ มีทั้งต้นชะอมแล้วก็ต้นแคได้กินหมดทุกอย่างนะครับ ได้ร่มเงา แล้วเราจะปลูกยางนาเอาไว้นะครับ เพื่อ ต่อไปนี่ ต้นแคเขาจะหมดอายุนะครับต้นยางนาก็จะขึ้นมาแทนที่เป็นไม้ ร่มเงาให้กับผักหวานต่อไปนะครับ แต่เห็นว่าพื้นที่นิดเดียวนี่เราปลูกได้เยอะแยะหลายอย่างเลยนะครับ ใช้ประโยชน์ อย่างคุ้มค่านะครับ ทุกตารางเมตรทุกตารางนิ้ว ล้วนแล้วแต่ ได้กินได้แบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเพื่อนบ้าน ทั้งยังได้ขายอีกนะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่คล้ายๆกับกันนาทองคำนะครับ เรายกร่องขึ้นมากว้างเป็นสันนะครับ ประมาณ 3-4 เมตรนะครับ แล้วก็ปลูก ต้นไม้คละเคล้ากันไปนะครับ บริเวณด้านข้างก็จะเป็นคลองไส้ไก่ครับ คลองไส้ไก่นี่ก็จะกระจายน้ำนะครับ ให้ มีความชุ่มชื้นไปทั่วบริเวณแปลงเกษตรของเรานะครับ รอบๆสวนนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็น ป่ายางนา ป่ายางนาเนี่ยเราปลูกเอาไว้เพื่อ สำหรับ ให้เห็ดได้ มางอกนะครับ เป็นที่อยู่ของเห็ด เราจะได้ไม่ต้องไปเก็บที่เขานะครับ เพราะยายนี่ชอบไปเก็บที่เขา ก็เลยเอา ป่าเห็ดเอาไว้ที่สวนนะครับ ใต้ยางนาก็จะมี ดอกกระเจียวนะครับ ดอกกระเจียวเราได้กินตลอดนะครับ ได้เก็บทุกวันนะครับ ดอกกระเจียว ยายโชว์ดอกกระเจียวตั้งหน่อยสิ นี่ครับ ดอกกระเจียวที่สวนเรานะครับ ไม่ได้มาสวน2 วันนะครับ เนื่องจากติดภารกิจ ดอกกระเจียวก็จะเริ่มมีอายุ ขนาดนี้กำลังอร่อยเลยครับ ดอกกระเจียวก็เป็นผักอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เราไม่ต้องใช้ปุ๋ยใช้ยาอะไรเลยนะครับ เป็นผักปลอดสารพิษนะครับ เราจะได้กินผักที่มีคุณภาพนะครับ ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยวิตามิน แล้วก็สารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ ส่วนมากพืชผักในสวนเราเนี่ยเราจะเน้น ประเภทที่ปลูกครั้งเดียวนะครับ แล้วก็เก็บกินไปตลอดชีวิตครับ แล้วปีหน้านี้อาจจะได้กินเห็ดนะครับ เห็ดจะเริ่มออกแล้ว บริเวณนี้ก็จะเป็นท้ายสวนนะครับ ต่อจากสวนเราก็ จะมีข้าวนะครับ ทำข้าวเราไม่ทำมากทำพอกินนะครับ สำหรับโซนนี้นะครับก็จะเป็นผักสาบนะครับภาษาอีสานนะครับเรียกว่าผักสาบ ที่เรารู้จักกันทั่วไปก็คือผักอีนุนนะครับผักอีนุน ตอนนี้ ยอด ก็กำลังออกนะครับ ลูกก็ โตๆก็กำลังมีแล้วนะครับ กำลังทยอยออกนะครับ วันนี้เราก็ได้ผักปลอดสารพิษจากสวนสองมือเราเอาไว้รับประทาน เอาไว้แบ่งปัน และยังได้ขายอีกด้วยครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปดีๆต่อไปนะครับ สวัสดีครับ